สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคในการดึงตารางจากไฟล์ PDF เข้ามาใช้ในตัว Power BI โดยที่เนื้อหาในวันนี้นะครับ จะเป็นตอนที่ 2 ซึ่งผมจะเอาข้อมูลจากตัวฐานข้อมูลเปิดภาครัฐ ในฐานข้อมูลเปิดภาครัฐนะครับ มีข้อมูลหลายอย่างที่ถูกแชร์ในรูป PDF อย่างเช่นอันนี้จะเป็นรายงานการพัฒนาเด็กและเยาวชนประจำปี 2557 เนี่ย ผมเข้ามาที่ลิงก์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมมาคลิกตรงนี้ดาวน์โหลดเพื่อที่จะ preview ตัว PDF ออกมาให้ดูในนี้ก็จะเป็นไฟล์ PDF ในไฟล์ PDF นี้นะครับถ้า scroll มาหลายอันก็เป็นข้อความธรรมดาเลย แล้วก็มีบางส่วนก็จะเป็นตัวตารางนะฮะเดี๋ยวลอง scroll ดูอย่างเช่นตรงนี้เรามาดูเห็นไหมครับเนี่ยข้อมูลพวกนี้เป็นตัวตาราง และในนี้เป็นไฟล์ใหญ่มีอยู่ 200 กว่าหน้า ถ้าเราต้องการเลือกเฉพาะบางตารางเข้ามาในตัว Power BI เนี่ยเราจะทำยังไง โดยเฉพาะอันนี้เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ เริ่มต้นมาผมมาดูตัว Power BI ตัว Desktop ตัวนี้ซึ่งผมเปิดไว้ก่อนแล้วมาคลิกที่ Help เพื่อจะให้ดูเวอร์ชันนะฮะ แล้วก็มาที่ About ตรงนี้ อันนี้ผมใช้เดือนมิถุนา 2022 ผมปิดอันนี้ไป วิธีดึงข้อมูลก็มาที่ Home tab ตรงนี้ แล้วก็มา Get Data นะฮะ เนี่ยเรามาคลิกตรงที่รูปฐานข้อมูลตรงนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็เลือกตัว PDF เนี่ยตรง Get Data ตรงนี้ก็พิมพ์ไปเลย PDF นะฮะให้มัน search นะ แล้วเราก็เห็นตัว PDF ตรงนี้ คลิกแล้วก็ connect และในนี้นะฮะในนี้เราอ่านข้อมูลเราจะอ่านข้อมูลจากไฟล์ที่อยู่ในเครื่องเรา หรือว่าจะ copy ตัว URL ตรงนี้ก็ได้ อันนี้ผมชอบวิธี copy URL นะฮะ ผมก็ copy URL ตรงนี้ได้เลย แล้วก็มาแปะตรงที่ file name เนี่ย file name นี่คือเอามาจาก URL ได้นะครับ แล้วก็กด Open เลย Power BI ก็จะทำการแปลงตัว PDF แล้วก็ดึงส่วนที่เป็นตารางออกมานะฮะพอดีอันนี้ไฟล์ค่อนข้างใหญ่เดี๋ยว อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะในนี้ก็ขึ้นมาเยอะเลยเห็นไหมครับการนี้จะมีตาราง 001 002 เราลองมาคลิกเพื่อ preview ดูได้ อย่างเช่นตารางเบอร์ 001 เนี่ย หน้าตาเป็นแบบนี้ 002 เป็นแบบนี้เห็นไหมครับ แล้วก็เดี๋ยวลองดูสักอันที่ สมมติผมต้องการตารางนี้แล้วกัน ระดับการศึกษาเนี่ย แบบนี้พอผม preview ตรงนี้ได้ ผมจะเลือกตารางก็มาติ๊กเครื่องหมายถูกข้างหน้า เราจะเลือกพร้อมกันหลายตารางก็ได้นะฮะ แล้วในแต่ละตารางมันก็จะบอกว่ามันเป็นหน้าที่เท่าไหร่ของเอกสารจริงๆ อย่างเช่นนี้เป็นหน้าที่ 76 แบบนี้นะ อันนี้สมมุติผมโหลดแค่ตารางนี้ตารางเดียวให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกัน ผมก็มาคลิก transform data ตรงนี้คลิกไป นะเราจะได้ข้อมูลใช่ไหมครับ ข้อมูลเข้ามาแบบ ถูกต้องสวยงามภาษาไทยนะฮะ แล้วผมปกติก็มาเปลี่ยนชื่อตาราง สมมุติว่า education แล้วกัน ตั้งว่า edu นะฮะ แล้วแถมอีกนิดนึงปกติข้อมูลนำเข้าของเรานะครับ คอลัมน์พวกรวมทางแถวทางคอลัมน์เนี่ยเรามักจะไม่เอา อย่างเช่นอันนี้ผมบอกว่าคอลัมน์นี้ผมไม่เอา ผมคลิกขวาแล้วก็ remove ตรงนี้ แล้วก็บรรทัดที่ 5 เนี่ยเป็นตัวผลรวมของแต่ละคอลัมน์เนี่ยผมก็ไม่เอา เพราะฉะนั้น ผมก็มาอยู่ใน Home ตรงนี้ก็จะเห็น remove rows ตรงนี้ก็คลิกไป แล้วก็บอกว่าเอาจาก bottom นะครับเพราะเราจะลบแถว สุดท้ายเนี่ย เราบอก bottom เนี่ยแล้วก็บอกว่าลบ 1 แถวจากข้างล่าง ก็คือแถวสุดท้ายนั่นเอง โอเคนะ แล้วได้ข้อมูลแบบนี้ แล้วปกติข้อมูลนี้ยังอยู่ในรูปของ wide format เราจะเปลี่ยนให้เป็น long format เราบอกว่าเดี๋ยวเราจะทำการ unpivot 2 คอลัมน์นี้ก็คลิก 2 คอลัมน์นี้ไป คลิกขวาแล้วก็ unpivot columns ตรงนี้ ข้อมูลแบบนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่เหมาะสำหรับ การเอาไปใช้ใน Power BI แล้วเราก็เปลี่ยนค่าพวกนี้สมมุติว่า เป็น semester อะไรเนี่ย เราก็แก้ได้นะครับ สมมุติว่าผมบอกว่าเอาแค่นี้ ก็มา close and apply ตรงนี้ได้ละ ตรงนี้ก็ทำการโหลด transform data เข้ามาอยู่ในรูปของที่ Power BI สามารถใช้ได้ พอโหลดเสร็จเราก็จะเห็นชื่อตารางตรงด้านขวามือตรงนี้ เห็นไหมครับ ได้มาละ แล้วเราก็มาคลิกตรง Data View ตรงนี้ดูได้ คลิกไป เห็นไหมครับ เราก็จะได้ข้อมูลที่เราสนใจเข้ามาในนี้ ลองเอาเทคนิคเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ